ให้มึงลอยน้ำคลองข้ามไปฝากนั้นจ้างมึงหนึ่งล้านมึงเฮ็ดบ่
ຄຳພຸດຄຳຕາ ນ້ອງວ່າເອື້ອຍງາມບໍ່
โอ้ได้น่าคือปลาดุกเจ็บเขี้ยวมาอย่างนี้เนาะ
เออฮั่นแหละปานคิงคองตกมาจากภูเบียเว้ย
ອືມ ເດັກນ້ອຍນີ້ ເອື້ອຍນີ້ງາມລະໃດ ຜູ້ບ່າວມັກເອື້ອຍຫຼາຍເດີ້ ມີແຕ່ສູນີ້ແຫຼະຮ້ອງເອື້ອຍວ່າບໍ່ງາມນະ ເອື້ອຍໄປຕະຫຼາດແມ່ຄ້າຢູ່ຕະຫຼາດນີ້ຮ້ອງເອື້ອຍຄົນງາມໝົດໃດ
เขาว่าแนวใด
ເອື້ອຍໄປເລາະຕະຫຼາດຊື້ຜັກຮ້ານໃດແມ່ຄ້າເຂົາກໍຮ້ອງວ່າ ຄົນງາມຊື້ຜັກຊ່ວຍແດ່ ໄປຮ້ານຄ້າຮ້ານໃດເຂົາກໍວ່າຄົນງາມເອີຍຊື້ເຄື່ອງຊ່ວຍ ແດ່
โอ้ ยเขายองให้เจ้าซื้อเครื่องเจ้าซื้อ
เออเจ้าซื้อเครื่องซื้อเจ้านี่ไงล่ะ
เออ
มูหูอย่างซ้ำ
สมพอแน่บ่ได้ผัวน้ำเขา
สม ยังไม่ได้ผัวนำเจ้านี่นะ
ໂອ້ຍ ຖາມຄົນຖືກບໍ່ນີ້
ถึกแล้วถามถึกแล้ว เอ้าเบิ่งแว่นนี่ มึงดู เป็นยังไงบัดนี้ยังสิว่างามมึงอยู่เบิ่งแม่ดำก็แม่ มีได้สิวมันก็ลาย ปากก็น้อยๆหูก็ตีบแข้วก็จ้างขอบตาก็ดำปานแผ่นแดงน้ำกินมักอ้อยนะเว้ย
อืม เออขี้ไล่กับขี้ไล่
เออ
มึงดูหน้าป่านันหนังคันขากนี่
เออปานตูข้างๆปิ้งอันลอกหนังออกนี่เนาะบังดูหน้าหันสีก็ปอดออกมา
เออ มึงดู
สีขาวตั้งไม่ยังก็ไม่ยังห่วย
มึงก็คิวมึงนึงต่ำมึงนึงสูงอยู่เออ
เออ สิวก็ปวดปวดลงมาอยู่เนาะ
ขี้ไล่
เออ
เออคิวก็ไปคิวก็ตายจ้ะ
ยังจะมาถามว่างามบอมสันมึงงามด้วยนะว้า
เออแล้วกันนาก็ไปเปะผู้บ่าวเบิด
เออ
อืมเพชรความงามมันดูหน้าจะงามมันน่ะ
เออยามใดก็ไปซื้อปันผู้บ่าวเบิดเนาะ
เออไปเลี้ยงดีสี่ห้าลางงูนะ
คอมเมนต์กูแม่ คอมเมนต์กูแม่กูเอาเงินเพชรความงามมาแล้วกูอันนี้จักไม่ยังเรื่องไม่ยังมาถามว่างามดูงามจะเป็นงามว่าเป็นอย่างนี้ว้า
เออ เออ
เอ้า ໄປເຮັດງາມຢູ່ໃສລະ
เอาก็ไปเฮ็ดอยู่คลินิกแซนดี้สาขาโพนทองใกล้บ้านเฮานี่เด้
หวาคลินิกแซนดี้ เขาเจ้าห้ามเฮ็ดหยังแหน่คลินิกแซนดี้
เรื่องความงามน่ะเขาเฮ็ดครบวงจรบ่ว่าจะเป็นเสริมดังเฮ็ดตาสองสั้นเฮ็ดปากงามๆฉีดโบท็อกซ์ฉีดไขมันและอื่นๆ ที่สำคัญคลินิกนี่น่ะมีผู้เชี่ยวชาญเก่งมีประสบการณ์หลายปีเพชรก็งามเพชรก็ถึกใจ ถ้าเจ้าไปเฮ็ดอยู่คลินิกนี่น่ะเจ้าจะงามเจ้าจะบ่ผิดหวัง
ໂອ້ ຄັກປານນີ້ຄືບໍ່ບອກເອື້ອຍແຕ່ດົນຊັ້ນນະ
เอาเลยเจ้ามาถามเนาะ
เออแล้วเจ้ามาถามเจ้าไปเฮ็ดขันเจ้าจากงามนะ
ເອີເອີ ຂອບໃຈບັກຫຼ້າ
เอาเอาแว่นทำมานำเอาแว่นเอาแว่น
เออแว่นมานะแม่
ແມ່ນແລ້ວ ສູນຄວາມງາມແຊນດີ້ ບິວຕີ້ເຊັນເຕີ ບໍລິການເລື່ອງຄວາມງາມຄົບວົງຈອນ ບໍ່ວ່າຈະເປັນເສີມດັງ ເສີມໜ້າອົກ ເສີມຄາງ ເຮັດປາກກະຈັບ ເຮັດຕາສອງຊັ້ນ ສີດສິວ ສີດສະຫຼາຍໄຂມັນ ສີດຟິນເລີ ໂບທັອກ ແລະ ອື່ນໆ ທີ່ສຳຄັນສູນຄວາມງາມແຊນດີ້ຍັງມີຜູ້ຊ່ຽວຊານດ້ານຄວາມງາມທີ່ເກັ່ງ ແລະ ມີປະສົບການຫຼາຍປີ ມີຄວາມຊຳນິຊຳນານ ແລະ ເຊື່ອຖືໄດ້ ແຊນດີ້ ບິວຕີ້ເຊັນເຕີ.